ดูวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ วีทิพย์เทอร์โบนะครับของเกษตรขั้นเทพนะครับ น้ำถัง ยี่สิบ ลิตรนะครับใช้แค่ ห้า บีบนะครับท่านผู้ชมก็แกะซองออกมาเลยครับท่านผู้ชม ซองมันแกะได้แบบนี้นะครับไม่ต้องฉีกนะครับแกะปากอย่างนี้นะครับ ก็จะมีตัวน้ำหนึ่งขวดนะครับ ตั้งไว้ก่อน มีตัวผงสองซองนะครับสองซองนี้นะครับให้ใช้คู่กันทุกครั้งกับตัวน้ำนะครับ ก็เก็บไว้หนึ่งซองก่อนนะครับแล้วเรา มาใช้ตัวน้ำก่อนครับห้าบีบ นะครับก็เปิดแบบนี้เลยฟับ เราก็ใช้บีบเอานะครับเพราะหลอดมันเป็นหลอดนิ่มๆนะครับแบบนี้บีบๆนะครับหนึ่งบีบหนึ่งสองสาม สี่ ห้าครับห้าหยดพอนะครับแค่นี้พอนะครับถามว่าใส่เกินได้ไหมใส่เกินได้นะครับแต่ก็หมดไวแล้วก็มาซื้อเราบ่อยๆนะครับอันนี้ก็คือตัวผงครับสลัดก่อนเพื่อให้มันผงมันนอนลงก้นหมดก่อนนะครับแล้วก็ฉีกเลยครับ มีที่ฉีกตรงนี้นะครับฉีกเลยนะครับปึ๊บ ใส่เหมือนผงชูรสเลยครับทำกับข้าวนะครับ นี่มันก็จะเป็นผงแบบนี้นะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับหนึ่งเหยาะสองเหยาะสามเหยาะใส่ได้หมดเลยแล้วแต่เราให้ใส่แค่แค่นี้พอครับแค่นี้พอนะครับอาจจะทำซ้ำให้ดูนะครับเนี่ยใส่เยอะมากก็ไม่เป็นไรครับใบไม่ไหม้ไม่เหี่ยวนะครับแค่นี้พอแล้วครับน้ำยี่สิบลิตรยี่สิบลิตรให้ใช้แค่ห้าบีบลงไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวผงหนึ่งเหยาะนะครับสองเหยาะได้นะครับสามเหยาะก็ได้แต่ใส่แค่เหยาะเดียวพอ นะครับนี่คือตัวผงนะครับเอาละครับนี่คือวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ วีทิพย์เทอร์โบของเกษตรขั้นเทพนะครับวันนี้ สวัสดีครับ